สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
ครับกลับเข้ามากับช่วงที่2นะครับเห็นว่ามีสายท่านผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามานะครับ
ครับ
เชิญครับ คุณนิพาหรือเปล่าฮะจากสตูลใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนิพาครับ สายหลุดไหมครับ
จะหลุดก็เดี๋ยวก็โทรมาใหม่นะครับ
สายหลุดนะครับครับก็
ก็เมื่อกี้เราพูดถึง ชั้นพนักงานสอบสวน
ครับ
ตำรวจมีความสำคัญต่อกระบวนการยุติธรรมเหมือนกับชงเรื่องนะครับให้อัยการชงเรื่องให้ศาล
ครับ ครับ
ได้พิจารณาวินิจฉัยนะครับตัดสิน
ครับ
เพราะว่าตำรวจเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม ถ้าเกิดว่าหลักพยานหลักฐานมันอ่อนตั้งแต่ต้นน้ำแล้วปลายน้ำน่ะ
อืม ครับ
ผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินกับพยานหลักฐานอ่อนๆที่ส่งมาเนี่ยคุณว่ามันมีสิทธิ์หลุดไหม
ครับ
บางทีโทษผู้พิพากษาไม่ได้นะบางครั้งครับ
ก็มีส่วนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมา
ครับ
เชิญคุณนิพาครับจากสตูลหรือเปล่าครับ สวัสดีครับคุณนิพาครับ คุณนิพาปิดเสียงทีวีก่อนนะครับ
ปิดเสียงครับ
คุณนิพาครับเชิญครับ รบกวนปิดเสียงทีวีด้วยนะครับ สายหลุดไหมครับ
ครับก็มีปัญหาเรื่องเทคนิคหน่อยครับ
ครับ ครับครับมีปัญหาเรื่องเทคนิคหน่อยนะครับก็ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถร่วมพูดคุยกับรายการผ่านทาง
ครับ
SMS นะครับพิมพ์ข้อความนะครับ ส่งมานะครับ นะครับ มาไหมมาไหม
ทำไมไม่ได้ยินคะ
ครับ
สวัสดีครับมาแล้วดีใจจังเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ช่วยรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์นิดนึงครับฟังทางสายโทรศัพท์เลยนะครับเชิญครับคุณนิพาจากที่ไหนครับผม
ค่ะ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  ค่ะ จากจังหวัดสตูลค่ะ
ครับมีปัญหาเรื่องอะไรครับเชิญปรึกษาท่านดรเลยครับ
ครับ
เกี่ยวกับการทำงานค่ะ
เชิญครับเป็นไงครับ
คือว่าทำงานรับจ้างก่อสร้างค่ะ
ครับ
พอทำไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วของที่ทำอยู่ เขาบอกว่าเขาจะให้คนอื่นทำส่วนที่หนูทำไปแล้วเขาจะให้ ค่าตอบแทน พอตอนนี้เขาทำเสร็จแล้ว พอหนูโทรไปถามเขาบอกว่าเขาไม่ให้แล้ว
อืมครับ
ก็โอเค
เขาบอกว่าเขาไม่ให้เขาขาดทุน แล้วหนูถามว่าแล้วขาดทุนยังไง
อ๋อ
หนูทำมาจาก คืองานก่อสร้างนี้ หนูเริ่มทำมาจาก เริ่มแรกเลยค่ะ
ครับเข้าใจแล้วครับ
อ๋อ แล้วมีสัญญากันไหมครับสัญญาทำว่าเราเป็นผู้รับเหมารับจ้างทำสร้างอะไรครับเนี่ย
คือไม่ได้ทำสัญญารับเหมาค่ะ
อ๋อไม่ได้ทำสัญญาด้วยก็คือ
คือเป็นอย่างนี้ค่ะ คือหนูทำงานแทนน้องของหนูที่เขาตายไป
ครับผมครับ
เขาทำมาได้ประมาณ สมมุติว่าของในร้อยเขาทำมาได้ประมาณสัก5หรอก
ครับ
แล้วหนูก็พาคนไปทำให้เขาพอถึงตอนที่บ้านก็เกือบจะหมดแล้วล่ะ
อ๋อ
หมดที่ว่าจ้างนั้น
ครับ
มีนิดเดียวคือฉาบแล้ว
ครับ
แล้วหนูก็ฉาบได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านบอกว่าเขาต้องการจะหาคนใหม่ค่ะ
แล้วเพราะอะไรเขาถึงหาคนใหม่ครับเราไงฮะเราทำไม่เสร็จตามกำหนดหรือยังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่มีกำหนดเสร็จค่ะ
อ๋อไม่มีกำหนดเสร็จทำกันไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นยังไงครับท่าน
เขาบอกว่าถ้าทำฉาบเสร็จใช่ไหม แล้วก็ทำบันไดก็จะก็แบบเป็นเงินราคา100,000 บาท
ได้ครับนั้นคุณนิพาลองฟัง คำปรึกษาจาก
ครับ
ท่านดรนะครับ
ก็
ค่ะ
สัญญารับจ้างนะครับในทางกฎหมายจ้างแรงงานนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำสัญญาก็ได้
อืมครับ
นะครับ ทำด้วยวาจาก็ได้ตกลงก็ได้กฎหมายไม่ได้บังคับครับ
ว่าจ้างแรงงานนะครับ
ก็
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องทำสัญญานะประการแรกประการต่อมาก็คือว่าคุณทำไปแล้ว
อืมครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผิดข้อตกลงเพราะหรืออะไรก็ตามแต่หรือคุณทำไม่ดีไม่ตามสเปคที่เขากำหนดเนี่ยเขาก็ อาจจะยกเลิกได้แล้วหาคนใหม่แทน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นความผิดของคุณเนี่ยอยู่ๆไปหาคนใหม่แทนไม่มันก็ไม่เป็นธรรมกับคุณใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเกิดเขารับปากว่าจะชดใช้ให้คุณที่ทำมาแล้วก็คุณก็มีสิทธิ์ที่จะรับค่าจ้างตรงนี้
ค่ะ
หากว่าเขาไม่ชำระให้คุณเนี่ยครับก็คุณก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องได้นะครับ
อืมเอา
ฟ้องต่อศาลได้ศาลจังหวัดได้ที่
แต่นี้เป็นผู้รับเหมาได้ไหมครับไม่ใช่เป็นพนักงานรายวันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้กินค่าแรงรายวันเนี่ยเป็นไปรับเหมาเขาเนี่ยครับ
สตูลเนี่ย ได้ เพราะว่าท
อ๋อเป็นค่าแรงนี่คือคุ้มครองเหรอี่ฮะ
สตูลไม่มีศาลแรงงานนะครับ
อ๋อครับ
ไม่มีศาลแรงงานก็มีแผนกคดีแรงงานอยู่นะครับ
คุณนิพา รบกวนนี่ครับโทษนะครับโทษครับคุณนิพาปิดเสียงโทรทัศน์นิดนึงครับฟังทางโทรศัพท์โดยตรงเลยนะครับ
คุณนิพาอาจจะไม่เคยชินเพราะว่าเพิ่งโทรมารายการแล้วก็ไม่ปิดเสียง
<laughs> ครับ
ที่บ้านตัวเองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะได้ยินสัญญาณเสียงไม่ชัดเจน
ครับครับ
เพราะฉะนั้นคุณนิพาก็ อาจจะให้ทนายความนะครับอาจจะให้ทนายความนะครับเรียกร้องนะครับเรียกร้องเงินค่าจ้างหรือค่าเสียหายที่คุณได้รับได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ให้คุณไปที่สภาทนายความจังหวัดสตูลนะครับ
ค่ะ
เขามีทนายความให้ความช่วยเหลือที่หรือที่ สำนักงานอัยการก็ได้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งสองส่วนนี้ก็มีงบประมาณที่จะช่วยเหลืออยู่โดยไม่ต้อง
ค่ะ
จ่ายเงิน
อืม
ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าคุณจะเลี้ยงข้าวทนายความบ้างก็ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ผิด
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
กติกา ครับโอเค
<laughs>
ค่ะ
ครับ
นะครับไปปรึกษาเขานะครับไปปรึกษาเขา
ค่ะค่ะ
ทั้งสองที่นี้นะครับ
ครับ ครับเอ๊ะอย่างนี้ที่สตูลนี้ไม่มีเขาเรียกอะไรนะฮะ
ก็ ศาลแรงงาน
ศาลแรงงานเหรอครับ
ไม่มี
อ๋อปกติถ้ามีศาลแรงงานเราก็ไปที่ศาลแรงงานได้เลย
ที่สงขลา ครับ
อืมครับครับครับ
แต่ว่าเขามีแผนกคดีแรงงานอยู่นะครับ
อ๋อครับครับ
ก็ตัดสินได้ครับ
ครับ อ่ะ
ครับ
กลับมาเมื่อกี้ครับเรื่องของการ ท่านผู้ชมนะครับสามารถร่วมพูดคุยกับทางรายการผ่านทาง SMS นะครับพิมพ์ข้อความส่งมานะครับ4123456นะครับก็ถ้าเกิดอยาก พูดคุยโดยผ่านรายการโดยไม่อยากจะออกหน้าไมค์นะครับก็ผ่านทาง SMS ได้นะครับ 4123456 ครับอันนี้เห็นบอกว่ามีอันนี้เราก็มาคุยกันข่าวเบาๆมั่งนะครับ
ครับ
เบาๆมั่งก็ช่วงนี้ช่วง AEC นะครับ AEC เรื่องการเตรียมพร้อมนะครับ
ครับ
ก็เห็นว่าว่าที่นะครับร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับก็ได้มีการแถลงหรือเปิดเผยเรื่องการยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์ในการ ความเตรียมพร้อมในการพัฒนาจังหวัดระยองนะครับโดยกำหนดวิสัยทัศน์ให้เมืองระยองเมืองระนองเนี่ยนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวฮะเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องเขาว่าที่นั่นเห็นบอกว่าแหล่งธรรมชาติเยอะ
ครับ
นะครับท่านดร.เห็นว่าเป็นแหล่งธรรมชาติเยอะก็คือจะมีพวกน้ำแร่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เริ่มมีการทำนะครับเห็นบอกว่าจะมีการวางกำหนดเป้าหมายไว้ด้วยก่อนจะเป็น
ครับ
AEC หรือก่อนจะเข้าสู่
ครับ
อาเซียนเนี่ยครับตัวสู่ประตูประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นร้อยละ10ร้อยละ15ต่อไปตลอดนะครับเลยซึ่งทางจังหวัดระยองนะครับได้ยกระดับคุณภาพของน้ำแร่เนี่ยนะครับให้กลายเป็นสินค้าหลักเลยนะครับของการแพทย์ไทยนะครับก็เข้ากับทาง
ครับ ประจำเศรษฐกิจอาเซียนครับ ก็
ท่านอาจารย์โสพลพอดีนะฮะ
คือน้ำแร่เนี่ยเราก็มีน้ำแร่ในประเทศเราเนี่ยหลายจุดด้วยกันนะ
ครับ
จำนวนมากกันแต่ว่าน้ำแร่ธุรกิจน้ำแร่ในปัจจุบันเนี่ยส่วนมากเรานำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
นะเป็นส่วนใหญ่เลยนะมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึง
ครับ
10% มั้งที่
ครับครับ
น้ำแร่ที่เรามาใช้อุปโภคบริโภคอยู่นะในประเทศไทยนะ
อืมครับครับ
นอกนั้นมาจากนอกหมดเลยครับที่เขาทำการตลาดอยู่ทุกวันนี้ก็มาจากนอก
อืม อย่างนี้ก็แสดงว่าการส่งเสริมนี้ก็จะดีมาก
ครับ ครับ
นะครับครับโอเคครับก็มีสายนอกเข้ามานะครับ พระสุธรรมนะครับจังหวัดสุรินทร์ครับเชิญครับ พระสุธรรมนี่ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพี่
นมัสการครับนมัสการพระคุณเจ้า
นมัสการใช่ไหมครับ นมัสการพระคุณเจ้าครับผมครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยนะยินนิดเดียวนะอยู่
ครับ
ครับ
นมัสการพระคุณเจ้าอีกครั้งครับผม
ได้ยินนิดเดียวนะเจนบอลมันเดี๋ยวแต่ว่าจะพูดได้ยินไหม
ครับเชิญครับได้ยินครับเชิญเลยครับ
นี่ คืออย่างนี้หลานเนี่ยเขาซื้อจานดาวเทียมเนาะ
ครับ
จานดาวเทียมอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยเขาใช้เน็ตอะไรด้วยทีนี้ก็หลานนี่ไปมีแฟนอยู่อเมริกา
ครับ
เขากลับไปเมื่อวันที่13 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทีนี้ก็จะมาทำขอยกเลิกทีนี้ทางบริษัทเขาบอกยกเลิกไม่ได้ต้องให้เจ้าตัวมาทำอย่างนี้จะมีวิธีการยังไงไหมเจนบน
ครับ อื ม
ก็ การยกเลิกส่วนมากนะครับก็ต้องให้เจ้าตัวมาหรือมอบอำนาจมาก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมาด้วยตัวเอง
อ๋อต้องมอบอำนาจมาใช่ไหม
ครับมอบอำนาจมาก็ได้ครับ
อ๋อเนี่ยเขาไปติดต่อลำบากนะเขาบอกยกเลิกเพราะไม่ได้ใช้เลยเขาไปอยู่เลยที่นั่นอเมริกา
อ๋อครับครับ
ให้เขาส่งเอกสารมอบอำนาจมานะครับ
ส่งเดี๋ยวนี้ไวนะครับส่งทางอีเมลก็ได้ฮะส่งไปทางอีเมลมาให้เซ็นจากทางนู้นส่งอีเมลมาแล้วมาปริ้นที่นี่ก็ได้ครับ
หนังสือมอบอำนาจครับ ครับ ครับ
ได้ไหมครับเป็นมันปริ้นมามันลายเซ็นนี่ไม่ใช่ลายเซ็นสดนี่จะได้ไหมครับ
ได้
เมื่อก่อนนี่ไม่ต้องเลยเห็นไปนั่นก็ยกเลิกได้เลยนะ
<laughs> คือเอาล่ะบางทีเขาอาจจะช่วยแต่โดยหลักเขาต้องการจัดระบบเอกสาร
อันนี้ต้องให้เจ้าตัวเจ้าของที่มอบฉันทะมาเลยใช่ไหมโยม
ครับมอบอำนาจมาเลยยกเลิก
ครับผมครับ
อ๋อ
นะครับ
โอเคโอเคนะโอเคอาจารย์บอล
โอเคครับครับ ครับ
ครับขอบพระคุณพระคุณเจ้ามากครับ
ครับ
นะครับก็ยินดีนะฮะเราให้คลายทุกข์ได้แม้กระทั่งนะฮะ
ก็ เรื่อง ก็ สัพเพละนะ
ฮะทางพระสงฆ์นะครับก็ยินดี
ก็ จำเป็นเพราะว่าการยกเลิกนี่
เป็นเรื่องทางโลกนะบางทีพระคุณเจ้าท่านก็ไม่ทราบนะครับ
คือบริษัทเขาก็ต้องการว่าให้ชัดเจนว่าเป็นมาจากไอ้คนที่เป็นเจ้าของสัญญานะตัวเนี้ย
ครับ
ที่ทำสัญญาก็ มันต้องมีหนังสือมอบอำนาจไว้
ยกเลิกให้ชัดเจนนะครับ
ยกเลิกครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเขาอยู่บริการเนี่ยเข้ามาด้วยตัวเองก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคิดถึงความเป็นจริงนะ
ครับครับ
ก็จะเดือดร้อน
ครับ
ไม่ว่าเราอยู่คนไทยก็เหมือนกันนะเราก็มอบอำนาจกันได้
แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดว่าทางเจ้าของจานดาวเทียมเนี่ยนะครับเจ้าของไอ้ช่องที่กับเป็นการทำสัญญาเนี่ยเขายกเลิกเนี่ยเขาผมดูแล้วก็ไม่เกิดความเสียหายตรงไหนนะครับ
ครับ ไม่เกิด
จะมีการเจ้าคนที่เป็นการเช่าสัญญาณดาวเทียมเขาจะไปฟ้องเหรอฮะ
เขาคงจะไม่ฟ้องแหละเพราะว่าไม่มีใครโวยวายขึ้นมาแล้วก็เขามีการยกเลิกกันจริง
ไม่สามารถโวยวายได้เหรอครับ
ในแง่ของความเสียหายอ่ะมันก็ไม่เกิดความเสียหายหรอก
ไม่ได้ดู
อะไรนะ
นี่สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ไหมครับ
ไม่ได้ดูอะไรนะ
หมายถึงว่าก็คือไปแบบมีคนอื่นไปแจ้งยกเลิกแทนเนี่ยไปแจ้งยกเลิกกับบริษัทดาวเทียมแทนสมมตินะครับ
ก็เกิดจากความประมาทเลินเล่อของบริษัท
สมมติว่า ไปแจ้งยกเลิกแทนเนี่ยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วคนเจ้าของที่เช่าสัญญาณเนี่ยสามารถไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ไหมว่าเราเช่าแล้วคุณไปให้คนอื่นยกเลิกได้อย่างไร
ครับ ฟ้องได้แต่พิสูจน์ความเสียหายยังไงคุณไม่ได้ดูจอเนี่ยความเสียหายเท่าไหร่ที่คุณไม่ได้มันคิดเป็นเงินเท่าไหร่ก็คิดยากเหมือนกันนะ
อ๋อ อ๋อแต่ฟ้องได้ใช่ไหมครับ
ฟ้องได้คุณไปฟ้องแต่คุณพิสูจน์ความเสียหายยังไง
คือถ้า จะหาความเนี่ยได้
ใช่
นะแต่ไม่ควรหา
<laughs> ใช่
ครับอันนั้น
ไม่ควรหาเรื่อง
ครับนั้นมีเรื่องมาไม่ฝากถามครับไม่ฝากถามว่าถ้าเกิดว่าเราไป
โอเค ครับ
ซื้อสินค้าอยู่อย่างหนึ่งนะครับไปสั่งซื้อสินค้าอย่างหนึ่งมีใบออกใบสั่งซื้อเรียบร้อยเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับแล้ว
ครับ
นัดกำหนดวันใช้เงินแล้วสมมติวันที่1นะครับแล้วก็ได้จ่ายเช็คเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับได้จ่ายเช็คเข้าไปแล้วเกิดเช็คอันนั้นมีปัญหาเนื่องจากไม่สามารถเอาเงินไปขึ้นได้พูดง่ายเช็คเด้งนะครับอันนี้ต้องถามว่า
ครับ ครับ
ทางคนที่จ่ายเช็คเนี่ยจะมีความผิดยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของเช็คใช่ไหม
ครับ
สินค้าก็รับมอบไปแล้วใช่ไหมครับ
รับมอบไปแล้วครับ
ก็สินค้าว่ามันความผิดทางอาญาแล้วพรบเช็คผิดอยู่แล้วมีโทษจำคุกนะครับ
จำคุกนะครับ
แต่ว่าในทางปฏิบัติเขาก็จ่ายเงินกันเป็นความผิดอันยอมความได้ จ่ายเงินกันก็จบนะครับถือว่า คดีอาญาก็ระงับไป เขายกเลิกก็ได้เป็นความผิดอันยอมความได้
ครับ อ๋อยอมความได้
ยอมความในศาลนอกศาลได้หมดนะฮะ
แต่เบื้องต้นจับขังคุกก่อน
ถ้า เบื้องต้นก็อาจจะถ้าเกิดไม่มาอาจจะโดนหมายจับด้วยคดีอาญาแต่ไปยอมความในศาลได้เพราะว่าความต้องการเจตนารมณ์กฎหมายก็ไม่อยากจะขังคุกดอกเรื่องเช็คนะ
อ๋อโดนหมายจับด้วยนะครับ อืมครับ ครับ
แต่ก็ต้องการอยากได้เงินมากกว่าเพราะฉะนั้น
ครับ
ความผิดอันยอมเป็นความเขาเลยให้เป็นความผิดอันยอมความได้เช่นเดียวกัน
อ๋อเป็นอาญาแต่ยอมความได้
ยอมความได้นะครับ
อ่ะ เรามาเห็นทีมงานบอกว่าเบรกนะครับก็เป็นช่วงหน้าพบกับสายหน้าไมค์นะครับเชิญท่านผู้ชม
ครับ
โทรเข้ามาได้ครับผมเชิญครับ
รายการคลายทุกข์ประชาชนเป็นรายการที่เสนอเนื้อหาเกี่ยว